สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาบอกกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะสายขยันไปลาวสามัคคีเป็นจังไดสองทุ่มครึ่งมื้อคืนนี่มานบ่ค่ะมานบ่ ของเลขลับนางฟ้าเข้าไปสามงวดติดๆนะคะ สามงวดติดแล้วของลับนางฟ้าสาวน้อยคนสวยวัยละอ่อนเพิ่นเข้ารอบสุดท้ายเนาะค่ะเนาะประกวดเข้ารอบสุดท้ายรอบลาว วี ไอ พี ห้าสองสองห้า สองห้าตรงๆพ่อแม่พี่น้องรอบล่า วี ไอ พี ออกสี่สองห้า ศูนย์สี่ล่างเนาะ ของดารามาดามสองงวดติด สองงวดติดของดารามาดามกับเขารอบ ลาว วี ไอ พี คือกันศูนย์สี่ลาวสามัคคีออกรอบแรกออกสามสองเจ็ด ล่างออกสามห้าสาม รอบที่สองออก หกเจ็ดแปดเอ้ยหกเจ็ดห้า ล่างออกสี่หก รอบที่สามสี่สองห้าล่างออกศูนย์สี่ของดารามาดามเข้าไปที่ศูนย์สี่ลูกรอบสุดท้าย ของเลขลับนางฟ้ากับรอบสุดท้ายแต่ว่าเข้าบนสองหาตรงๆคือกัน ของดารามาดามกับตรงๆคือกันอ้าวผู้ใดเป็นแฟนคลับของไผติดตามชม ตัวในคลิปนี้ก็จะมีแปดเซียนผู้ละพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนหนุ่มกับกลับมาอีกแล้วเด้อ เข้าไปอีกแล้วรอบสุดท้ายคือกันของเซียนหนุ่มอย่าลืมว่าสิบงวดติดผ่านมาแล้วนะสิบงวดติดติดงวดนี้เพิ่นมาแล้วกำลังเริ่มอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องอ่ะบทเป็นการเสียเวลาเฮาตามตัวตามติดมามักของผู้ใดไปของผู้นั้นเนาะค่ะเนาะชอบของใครจิ้มของคนนั้นสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งจะเป็นรอบลาวสามัคคีเนาะ มีลาวสามัคคีธรรมดาลาวสามัคคี วี ไอ พี ลาวสามัคคี ลาว วี ไอ พี ต่อสุดท้ายสามลาว สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งก็จบรายการหรืออยากไปลาวใดก็จัดได้พ่อแม่พี่น้องอ่ะบ่ต้องรับตั้งนอนกัน ตามตัวตามติดใครเป็นแฟนคลับของลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าให้มารูด ลาวสามัคคีสามลาวสองทุ่มครึ่งคืนนี้ห้ากับหกสองตัวสี่หาง ห้าเจ็ดห้าแปดหกเจ็ดหกแปดเบิ้ลจะเป็นห้าห้า หกหกสามตัวสามหาง หกห้าเจ็ด หกห้าแปดห้าห้าหกสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่ห้ารูดที่ห้าเน้นไปที่ห้าเจ็ดห้าแปด สามตัวเน้นหางเดียวไม่เดียว หกห้าเจ็ดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้า แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางได้ค่ะเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่าและหลุด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพ่อแม่พี่น้องให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน อ่ะต่อไปเป็นของดารามาดาม ของดารามาดามช่วงนี้ เอฟ ซี กำลังเข้ามาหลายเด้อันแล้วสามัคคีเนาะเพิ่งกลับมาเห็นกันเมื่อก่อนเยอะอยู่อยู่ช่องมาดามคำนวณชาแนลแต่ตอนนี้แยกมาอยู่ช่องมาดามคำนวณสองเนาะ ทางช่องมาดามคำนวณชาแนลจะมีแต่ลาวกับไทย อยู่นี่มีทั้งลาวทั้งไทยทั้งฮานอยโอ้มีอันมีลาวสามัคคี ฮานอยแล้วก็ลาวสตาร์ว่าสิว่าสันดอกพ่อแม่พี่น้องอ่ะผู้ใดสิไปต่อกับดารามาดาม มาดามให้วันนี้รูด ลาวสามัคคีสามลาวสามกับสี่สองตัวสี่หาง สามหกสามเจ็ดสี่หกสี่เจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นสามสามสี่สี่สามตัวสามหาง สามสี่หกสามสี่เจ็ดสามสามสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สามสี่สี่หกสี่เจ็ดสามตัวเน้นสองหางสามสี่หกสามสี่เจ็ดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ มาดามคำนวณสองงวดติดเด้อค่ะเด้อสองงวดติดพูดแล้วย่านพี่น้องลืม ย่านพี่น้องลืมว่าของเจ้าของสองงวดติด อ่ะต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มสี่งวดติดผ่านมาแล้วนะของเซียนหนุ่มเนาะเดินดีค่ะเดินดี เอ้าของเพื่อนก็โอ้โบแมนหลุดไปวันที่ยี่สิบแปดเนาะ ยี่สิบแปดหลุดอันนี้ยี่สิบเจ็ดนะคะแล้วก็ยี่สิบเก้า เอาเริ่มอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องจับคู่มาอีกแล้ว ว่าของเพิ่นสิเข้าสิปังบ่เหมือน หลุดไปมือหนึ่งสิบงวดติดติดก็ผ่านมาแล้วแต่ทั้งสองตัวสามตัวบนล่างมีมาหมดแล้วเนาะเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สองกับสามสองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีสองห้า สองหกสามห้าสามหกเบิ้ลจะเป็นสองสองสามสามสามตัวสามหาง สามสองห้าสามสองหกสามสองสามสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สองห้าสองหกสามตัวเน้นสองหาง สามสองห้าสามสองหกแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกกิ๊กผ้ารวยของล็อกกิ๊กผ้ารวยไปแต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ของเพิ่นวันที่ยี่สิบแปดเข่าเด้อค่ะยี่สิบเก้าก็ถือว่ายังบ่หลุดเนาะของล็อกกิ๊กแตกสามตัววันที่โอ้อันนั้นสามงวดติดว่าสิว่าแตกสามตัวนี่เด้งวดนี้เนาะ แตกบนล่างด้วย สามงวดติดค่ะ แล้วก็ยังไม่หลุดวันนี้วันใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดรู้ของล็อกกิ๊กผู้ใดตาม ยังบ่ขาดทุนคันตัววิ่งตัวรูดเมื่อวานนี้ก็ได้เนาะเอามื้อนี้มือใหม่ตามต่อตามติดล็อกกิ๊กพารวยให้มา รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สี่กับห้าสองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีสี่เก้าสี่ศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่ห้าห้าสามตัวสามหาง สี่ห้าเก้าสี่ห้าศูนย์สี่สี่ห้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ ห้ารูดที่ห้าเน้นไปที่ห้าศูนย์ ห้าเก้าเนาะเน้นไปห้าเก้าห้าศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว สี่ห้าศูนย์แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ อ่าน้องนับเงินคนสวยเนาะกันเนาะ นับเงินคนสวยรวยทรัพย์เป็นจังใด น้องนับเงินเข่าตัววิ่งตัวรูดยี่สิบแปดเนาะแล้วก็จับคู่ยี่สิบเจ็ดเข้าไปเนาะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าถือว่ายังไม่หลุดวันนี้วันใหม่ไปใหม่ นับเงินให้มา รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ ศูนย์กับสามสองตัวสี่หาง ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเน้นที่ศูนย์รูดที่ศูนย์เนาะค่ะเนาะสองตัวเน้น ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเด้อค่ะเด้อสักมีแค่สี่หางแคปหน้าจอสามตัวก็ไม่มีเนาะเบิ่นกับบ่เอา ไปง่ายๆมาง่ายๆพ่อแม่พี่น้องอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านพ่อแม่พี่น้องถือว่าของเพิ่นยังบ่หลุดเนาะกราบขอบคุญขอบคุณน้อง นำเงินคนสวยรวยทรัพย์ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องต่อไปเป็นของ ซองสุวรรณ ของซองสุวรรณแตกสนั่นหวั่นไหวตัวนี้สามงวดติดติด แตกสามตัวแล้วก็สามงวดติดติดพ่อแม่พี่น้อง คุณเขามาตั้งงวดวันที่ยี่สิบห้าเนาะ ตามตัวเด้อพ่อแม่พี่น้องตามตัวยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแตกสามตัว สามงวดติด แล้วก็ ยี่สิบแปดยังบ่หลุดค่ะ ยี่สิบเก้าก็ยังไม่หลุดวันนี้ ไปใหม่ตามต่อตามติดผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ของซองสุวรรณเดินดีสุดๆ ซองสุวรรณให้มารูด ลาวสามัคคี หกกับแปดสองตัวสี่หาง หกสองหกสามแปดสองแปดสาม เบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหาง หกแปดสองหกแปดสามหกหกแปดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่หกสองแปดสองสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวหกแปดสองแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณ ซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ เป็นของเลขมีที่มาบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยเลขมีที่มาหลุดเนาะ แต่ว่าเพิ่นพ้องเพิ่นเข้าบ่เบิ่งประวัติจักหน่อยแหน่เนาะค่ะเนาะ ยังบ่เข้าเนาะค่ะเนาะของสองโอ้ของเลขมีที่มาวันนี้วันใหม่ไปใหม่ตามต่อตามติดผู้ใดเป็นแฟนครับ ซองสุวรรณคือเป็นอืดๆเนาะส่วนอ้วนเลขมีที่มาอุ้ยขอโทษขออภัย เลขมีที่มาคือเป็นอืดๆเนาะช่วงนี้ไปเนาะไปเด้อ หยุดยาวแล้วนะเนี่ยเนาะอ่ะซองเนี่ยซองอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลขมีที่มาให้มารูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้เก้ากับศูนย์สองตัวสี่หาง เก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่เบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง เก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สี่เก้าเก้าศูนย์สองตัวเน้นไป สองหางเน้นไปที่ศูนย์สามศูนย์สี่สามตัวเน้นสองหางเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของโชเชษชัย ของโชเชษชัยกับโบผ่านกันเป็นจังไดโชเชษชัย ย่างบ่ไหวเลยบ่ นึกบ่ขึ้นเลยตีนั่นเด้เขาอยู่ประมาณของน้องยี่สิบเจ็ดเนาะเข้าไป ยี่สิบแปดเข้าไปเป็นสองงวดติดหมู่ขึ้นนี่รุดสนิทเลยรุดสนิท บ่มีหอดเสื้อ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ชอเชษชัยให้มาเป็นตัวไหนชอเชษชัยให้มาลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้รูด สี่กับห้า สองตัว สองตัวสี่หาง สี่สาม สี่ห้า ห้าสามห้าห้า เบิ้ลสี่สี่สามตัวสามหาง สี่ห้าสามสี่ห้าสี่สี่สี่ห้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สี่สาม สี่ห้าเน้นที่สี่รูดที่สี่สามตัวเน้นไปเดียวหางเดียว ห้า สี่ ห้า แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยกราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัย ที่ให้ตัวดีเออตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองก็กราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ